สวัสดีครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดหน่อยนะครับ <coughs> สวัสดี FC ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็มาเร็วนะครับ วันนี้มาเร็วนะครับ <coughs> ปกติจะมาไลฟ์ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ วันนี้มาเร็วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีสมาชิก อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญมา นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญแบบไหนที่ สามารถขายได้จริงๆนะครับ ในกล่องนี้เลยนะครับ ก็ผมแกะในไลฟ์สด ทางเพจไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะแบ่งปันให้กับ FC นักสะสมนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้ ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้รีวิวแกะกล่องหน้าเพจไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ มารีวิวให้กับ FC ทางช่อง YouTube ดูนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เหรียญที่ขายได้เหรียญที่ผมรับซื้อมีเหรียญชนิดไหนปีพศอะไรบ้างนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เหรียญแรกที่ได้มานะครับ ยอดเงินประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า 5,000 กว่าบาทได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ผมได้มานะครับ อันนี้เป็นรายการนะครับ ยอด 5,200 <coughs> ยอดเงิน 5,200 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รอบนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ได้มาจริงหรือเปล่าหรือว่า <laughs> มาทำคลิปไม่มีข้อมูลนะครับ <coughs> เหรียญ2 บาทสีเงิน ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ อันนี้ปี 50 ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ <coughs> อันนี้ปี 50 นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูดีกว่านะครับ 48 49 ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่ปี 50 นะครับ ชัดเจนนะครับ2 บาทสีเงินผลิตมา 3 ปีพศ 48 49 50 นะครับ รับซื้อปี 50 เหรียญละไม่เกิน 5 บาทนะครับ อันนี้น้องทีมงานส่งมาให้นะครับ ผมได้มา 60 กว่าเหรียญนะครับ 68 เหรียญ มีพี่ท่านหนึ่งจองไว้ 50 เหรียญนะครับ FC จากอุตรดิตถ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมแจ้งยอดไปแล้วกันนะครับสำหรับพี่ที่จองเหรียญมานะครับ คือใครที่จองมาก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ผมพยายามหาเหรียญเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถึงคิวแล้วผมจะทักไปนะครับ อันนี้ 2 บาทปี 50 มีจองไว้ 50 เหรียญนะครับ วันนี้ได้มา68 เหรียญนะครับ อันเนี้ย ใครจองได้นะครับ ถ้ามีเหรียญผมแจ้งไป ราคาตอนนี้ผมซื้อเข้าเหรียญละ 5 บาท <coughs> ผมขายออกตอนนี้เหรียญละ 6 บาทนะครับ แต่ว่าชุดนี้ มีคนจองแล้วนะครับอันนี้2บาทปี50นะครับ ขายได้นะครับแต่ว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับ เหรียญต่อไปที่ได้มาในวันนี้นะครับ5บาท5บาทเรือหงปี30อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ผมซื้อเข้าเหรียญละ7บาทนะครับใครสนใจทักได้นะครับผมขายออก เหรียญละ10บาทนะครับ วันนี้ได้มา <coughs> 54เหรียญนะครับ ใครจะเอาทักได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวว่าซื้อถูกขายแพงอีกนะครับ ซื้อ7ขาย10นะครับกำไรเหรียญละ3บาท ใครสนใจทักได้นะครับ อันนี้เรือหงปี30นะครับ ไม่ใช่31ไม่ใช่29นะครับ29เหรียญในตำนานอันนั้นเล่นกันเป็นแสนนะครับ <laughs> ยังไม่เคยเห็นเหรียญจริงเลยนะครับอันนี้ปี30พบเจอบ่อยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ได้มาวันนี้54เหรียญ เหรียญ10บาทที่รับซื้อนะครับ เหรียญ10บาทที่แนะนำให้เก็บดีกว่านะครับอีกปีพศหนึ่งก็คือปีพศ2543อันนี้ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ปี43ผมได้มา24เหรียญนะครับ ปี43ได้มา24เหรียญวันนี้ ปี43ผมซื้อตอนนี้เหรียญละ13ถึง15บาทนะครับราคาไม่เกิน15บาทนะครับปี43มีเหรียญ2เหรียญไม่คุ้มนะครับเก็บหลายๆเหรียญแล้วค่อยส่งมาขายก็ได้นะครับ อันนี้ปี43นะครับเหรียญ10บาท <coughs> ปี43กับปี44ราคาจะเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นปี44นะครับ ปี44นะครับปี44ผมได้มา26เหรียญนะครับ26เหรียญนะครับ อันนี้เหมาได้นะครับ <coughs> เหมาได้นะครับผมขายเหรียญละ18บาท ค่าส่ง50 EMS นะครับ <laughs> ใครจะเหมาทักไลน์มาได้นะครับเนี่ยซื้อ15ขาย18นะครับราคามันไม่ได้สูงมากนะครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับไม่ใช่เหรียญหลักๆที่แบบราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับหลักพันหลักหมื่นอ่ะ มันไม่ได้หาได้แบบเยอะขนาดนี้นะครับ เหรียญปี37ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญ10บาทปี37จำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับปี37ถ้าจำไม่ผิดหลักร้อยล้านเหรียญนะครับปี37ต้องเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต เป็นเหรียญ error coin เป็นเหรียญผิดพลาดนะครับถึงจะขายได้ดูแค่ปีพศขายได้เลยก็มีแค่เหรียญที่ผมมารีวิวในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ พอเข้าใจนะครับคือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9อ่ะไม่ได้ขายได้ทุกปีพศนะครับ ไม่ใช่ว่าขายได้หมดทุกปีพศ ขายได้เฉพาะบางปีพศเท่านั้นนะครับแล้วก็ปีพศที่ขายได้ผมก็พยายามอธิบายตลอดนะครับ โอเคนะครับอ๋อเข้าใจโอเคนะครับขอบคุณมากครับที่เข้าใจนะครับ ก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นปี 4344 นะครับ ผมซื้อเหรียญไม่เกิน15 บาทนะครับ อันนี้ราคาจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคา2ปีพศนี้จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับปี34จะหายากกว่านะครับ ผมจะซื้ออยู่เหรียญละ20นะครับก็ราคารับซื้อนะครับผมต้องอธิบายบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมซื้อมาขายนะครับราคาถ้าเกิดว่าอยากจะขายให้ได้ราคาสูงๆก็คือแนะนำให้ไปขายเองนะครับขายเองขายที่ไหนได้บ้างขายในกลุ่มซื้อขายก็ได้นะครับคือผมแนะนำให้หมดนะครับ <laughs> แนะนำเพราะอะไรนะครับต้องแนะนำให้หมดเพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจนะครับชอบดราม่านะครับ <laughs> ชอบมาบอกว่าซื้อถูก ก็ซื้อมาขายนะครับแจ้งราคาที่ซื้อได้ไม่อยากขายผมก็ไปขายเองนะครับขายในกลุ่มซื้อขายก็ได้ น่าจะได้เหรียญละ30 บาทนะครับถ้าเป็นปี34แล้วก็ปี42นะครับจะเห็นได้ว่าราคาแต่ละปีพศ มันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่า ปี4ปี34กับปี42จะหายากกว่าปี43ปี44นะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับอันไหนที่หายากราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับ ปี34นะครับผมซื้อไม่เกินเหรียญละ20นะครับปี42ก็เช่นเดียวกันซื้อไม่เกินเหรียญละ20นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ คุ้นเคยที่เราพบเจอกันจริงๆนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหลืออีก2ถุงนะครับที่ได้มาในวันนี้เดี๋ยวรีบรีวิวก่อนนะครับ <laughs> รีวิวแล้วก็จะทยอยแจ้งยอดให้กับ FC ที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ10 บาทปี41นะครับเห็นไหมครับ ความหายากหาง่ายมันก็แตกต่างกันราคาก็แตกต่างกันอีกนะครับอันนี้เป็นปี41นะครับจำนวนการผลิต 900,000 กว่าเหรียญนะครับ 980,000 เหรียญนะครับผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ50ถึง80 บาทนะครับเอาง่ายๆคือซื้อไม่เกิน80อ่ะนะครับเพราะว่าผมขายออกอยู่เหรียญละ100อันนี้คืออธิบายกันง่ายๆเลยนะครับใครเข้าใจใครรับได้ก็โอเคนะครับใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะครับ ปี41ผมได้มา16เหรียญนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูว่า16เหรียญจริงหรือเปล่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับก็ อันเนี้ยคือไม่ได้ส่งมาขายนะครับอันนี้เป็นน้องทีมงานที่ผมติดต่อไว้หลายปีแล้วนะครับน้องเขามีเหรียญเขาก็จะส่งให้ผมนะครับซึ่ง ยอดอะไรต่างๆอ่ะค่อนข้างจะโอเคนะครับจะไม่ค่อยพลาดนะครับอันนี้16เหรียญนะครับก็ได้16เหรียญนะครับอันนี้คือซื้อขายกันมาหลายปีแล้วนะครับผม เขาส่งให้ผมคนเดียวนะครับ <laughs> เป็นแบบ ยังไงอ่ะเป็นทีมงานนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่ได้ส่งมาขายนะครับคือทีมงานส่งมาให้นะครับปี41ขายได้นะครับเหรียญละไม่เกิน80บาทตอนนี้นะครับ อันนี้ขายได้จริงๆนะครับไม่ส่งมาขายผมก็ขายที่ไหนก็ได้นะครับเป็นเหรียญหลักๆอยู่แล้วนะครับ มาดูในถุงนี้นะครับ อันนี้จะมีราคาขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ได้เหรียญ5มา4เหรียญนะครับ เหรียญละ300ถึง350บาทนะครับหลายๆท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เป็นเหรียญปีพศอะไรนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนนะครับอันนี้เหรียญเนื้อเกินนะครับ เหรียญเนื้อเกินเดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้เน้นรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีเยอะๆช่วยซื้อได้นะครับเหรียญละไม่เกิน20บาทนะครับ ย้ำชัดๆนะครับว่า ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับช่วยซื้อได้ไม่เกิน20บาทนะครับ นี่เนื้อเกินด้านหน้าพบเจอปี37นะครับ แล้วก็ มีเรือหงปี31นะครับได้มา1เหรียญ ปี31จะแพงกว่าปี30นะครับเพราะว่าหายากกว่าผลิตน้อยกว่า ปี31ผมซื้อเหรียญละ20ถึง100บาทนะครับราคาตามสภาพ อันนี้ปี31นะครับไปกันเร็วๆแล้วกันนะครับใครที่ฟังไม่ทันหรือว่า มาชมทีหลังก็รับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ10บาทครุฑนะครับเหรียญนี้สภาพไม่สวยนะครับ ด้านหลังยังพอสวยแต่ว่าด้านหน้าไม่สวยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นคราบแบบนี้นะครับ ก็อันนี้น้องเขาขายให้เหรียญละ50บาทนะครับ <coughs> ถ้าเป็นเหรียญสวยๆซื้อได้เหรียญละ100นะครับ ราคาตามสภาพนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าล้างออกหรือเปล่านะครับ ก็10บาทครุฑเป็นเหรียญหลักๆนะครับใครมีเยอะๆขายได้นะครับถ้ามีเป็นถุงไม่แกะซื้อถุงละ 13,000 ถึง 15,000 บาทนะครับถุง100เหรียญนะครับวาระนี้เท่านั้นนะครับวาระอื่นไม่แพงนะครับ อันนี้โอเคนะครับ แล้วก็ได้เหรียญ5บาทปี46มา4เหรียญนะครับ <coughs> ถามกันมาบ่อยนะครับว่าปีพศนี้รับซื้อหรือเปล่าปี31รับซื้อไหมปี42รับซื้อไหมนะครับเหรียญ5บาทขายได้เลยดูแค่ปีพศมีปี46นะครับ <coughs> ปี46และปี40นะครับปี46เนี่ยพบเจอบ่อยนะครับ วันนี้ผมได้มา4เหรียญนะครับราคารับซื้อเหรียญละ300ถึง350บาทนะครับราคาก็ช่วงนี้ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็สั่งมาเยอะนะครับ ปี46นะครับขายได้เลยนะครับปี46ปี46มี2บล็อกนะครับบล็อกที่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้แบบนี้นะครับอันนี้มีเส้นนะครับ อันนี้มีเส้นนะครับอันนี้มีเส้นหมดเลยนะครับ อันนี้มีเส้นนะครับ มีเส้นทุกเหรียญนะครับ เส้นกระเบื้องนะครับแบบนี้เป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับราคาก็300 350นะครับแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกที่ไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับจะแพงกว่านะครับ มีจุดสังเกตอยู่นะครับแต่ตรงเส้นกระเบื้องนะครับแล้วก็ตรงหัวเลข5แล้วก็จุดสังเกตอื่นๆอีกนะครับใครที่มีเหรียญบล็อกธรรมดาอย่าไปลบเลยนะครับ <laughs> อย่าเอาไปลบเส้นกระเบื้องออกนะครับเพราะว่ามีจุดสังเกตจุดอื่นๆอีกนะครับ นี่นะครับมันจะเสียราคาเปล่าๆนะครับ มีบล็อกธรรมดาก็ขายราคาบล็อกธรรมดานะครับมีบล็อกแผงก็ค่อยขายราคาบล็อกแผงนะครับ อันนี้เป็น5บาทปี46นะครับได้มา4เหรียญ <coughs> แล้วก็เหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาทที่รับซื้อนะครับดูแค่ปีพศขายได้เลยเหมือนเช่นเคยนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ยังเป็นปี29ปีพศเดียวนะครับมีสอบถามกันมานะครับ <coughs> ไม่แน่ใจว่าดูคลิปจากเพจไหนนะครับ36ม้วนเล็กม้วนใหญ่ รับซื้อหรือยังนะครับดูคลิปทางเพจทางช่องผมได้เลยนะครับ ผมไม่เคยรับซื้อปี36ม้วนเล็กม้วนใหญ่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้แนะนำให้เก็บด้วยนะครับคือเก็บได้แหละนะครับใครชอบแต่ก็คือขายยังขายไม่ได้นะครับผมไม่ได้รับซื้อ ดูคลิปจากช่องไหนก็ส่งไปขายช่องนั้นแล้วกันนะครับ <coughs> ผมรับซื้อแค่ปี29นะครับ วันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ อันนี้ช่อฟ้ายาวนะครับ ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ400นะครับเริ่มต้นนะครับ <coughs> ดูแค่ปีพศก่อนนะครับ2529แล้วถ้าเป็นช่อฟ้ายาวเริ่มต้นที่400นะครับ2529ช่อฟ้าสั้นนะครับแบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่150นะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> เหรียญที่ได้มาในวันนี้นะครับก็อาจ <laughs> จะพูดเร็วไปนะครับไม่ค่อย เน้นเนื้อแล้วกันนะครับพูดเร็วให้ดูเร็วๆไปเลยนะครับใครที่ รับชมไม่ทันหรือว่ายังไงก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ได้มาในวันนี้นะครับ เหรียญ10 บาทนะครับเดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ผมได้มาวันนี้แล้วก็ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับอันนี้คือที่คุณ MTS Rider ถามมานะครับปี37ขายได้หรือเปล่านะครับ ปี37แบบปกติขายไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเจอปี37ลักษณะที่เป็นแบบนี้ขายได้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ เหรียญที่ ไม่ต้องดูปีพศ ขายได้เลย จะต้องมีลักษณะพิเศษแล้วก็เป็นความผิดพลาดจากการผลิตนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของความผิดพลาดนะครับที่คุณไรเดอร์ TMS Rider ถามมานะครับปี37เหรียญละเท่าไหร่ปี37แบบปกติทั่วไปไม่ได้รับซื้อแต่ว่า ถ้ามีปี37หรือว่าปีอื่นๆที่เป็นลักษณะแบบนี้สามารถขายได้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ200ถึง 2,000 บาท อันนี้เป็นเหรียญในลักษณะของ เขาเรียกว่าเหรียญ Error Coin ผิดพลาดจากการผลิตนะครับลักษณะของไส้เบี้ยวนะครับ อันนี้ต้องเบี้ยวค่อนข้างจะชัดเจนนะครับถ้าเบี้ยวแบบ แค่สระอูหายอ่ะแบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับต้องเบี้ยวชัดๆนะครับ มีสีขาวๆนิกเกิลเนี่ยล้นเข้ามาด้านในชัดๆนะครับแบบนี้คือมีราคาให้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับรับซื้อทุกปีพศแต่ว่าจะต้องเป็นลักษณะของเหรียญไส้เบี้ยวแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ดูแค่ อันนี้คือขายได้ทุกปีพศนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ เหรียญ10 บาท แบบนี้เป็นเหรียญ Error Coin เช่นเดียวกันนะครับเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ก็ขายได้นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200 บาทนะครับเอียงเล็กๆน้อยๆอาจจะยังไม่ได้รับนะครับเน้นรับขวางแล้วก็ตรง เท่านั้นนะครับอันนี้คือเหรียญที่ขายได้ทุกปีพศนะครับ เดี๋ยวแนะนำอีกนิดนึงนะครับเผื่อว่ามีมือใหม่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ขายได้ทุกปีพศต้องเป็นเหรียญลักษณะของเหรียญไส้เบี้ยว นะครับหลายๆท่านน่าจะรู้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมพูดไม่เยอะนะครับผมแค่แนะนำมือใหม่ที่มารับชมนะครับ ขอเบี้ยวเยอะๆนะครับแบบนี้ขายได้นะครับทุกปีพศ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับขอบนอกล้นมาด้านใน นะครับชัดเจนนะครับแบบนี้ขายได้นะครับเหรียญละ200ถึง 2,000 บาทนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมา 1,000 บาทนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา 1,000 บาทนะครับเหรียญ10 บาทขายได้ 1,000 บาทมีจริงนะครับถ้าสวยๆอ่ะ มากกว่าพันก็ขายได้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญแล้วก็ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรุ่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ จำชื่อช่องให้ดีนะครับ <laughs> ผมรับซื้อเหรียญเฉพาะคลิปที่ผมทำเท่านั้นนะครับคลิปจากช่องอื่นๆที่ทำออกมาเพื่อเอายอดไลค์ยอดวิวอะไรเหล่านั้นน่ะผมไม่ได้รับซื้อนะครับดูคลิปช่องไหนส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับ เหรียญ10 บาทที่สอบถามกันมาบ่อยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้นะครับหลายคนบอกว่าเมื่อกี้ผมให้ดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรขวางนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติแบบเนี้ย พระเศียรขวางพระเศียรตรงขายได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับแต่ว่า <coughs> ถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ พระเศียรตรงกาญจนาคือเหรียญปกตินะครับ แบบปกติไม่ได้รับซื้อนะครับจะแตกต่างอยู่รุ่นเดียวนะครับกาญจนาพระเศียรตรงเหรียญปกตินะครับแบบที่มีราคาแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ อันนี้คือแนะนำมือใหม่นะครับมือเก่าน่าจะรู้แล้วแหละนะครับแต่ว่ามือใหม่อ่ะ ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า ผมรู้ว่ามีคนไม่เข้าใจเยอะนะครับเพราะว่าจากไลน์ที่ส่งมาสอบถามอ่ะส่งแบบธรรมดามาให้ผมดูนะครับ ใครที่ต้องการจะส่งรูปเหรียญมานะครับติดต่อทางไลน์นะครับ <coughs> ไลน์แอดนะครับ 734 GS FLF นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ผมรับเฉพาะเหรียญนะครับ <laughs> ผมรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับแล้วก็เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ พระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับลองทักร้านใหญ่ไปเลยนะครับร้านใหญ่ ร้านคุณแบงก์ก็ได้นะครับอันนั้นอ่ะร้านคุณแบงก์เข็มเพชรเขารับซื้อ พระเครื่องด้วยนะครับ คุณเฉลียวสวัสดีครับ <coughs> คุณพี่ก้าวเดชนะครับ5 บาทเรือหง30 เหรียญนะครับได้ครับเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับ เนี่ยอันนี้คือให้ดูสดๆเลยนะครับ อันนี้ปี30นะครับคือราคาไม่สูงจริงๆนะครับ <coughs> ราคาไม่สูงนะครับเนี่ยผมซื้อไม่เกิน7 บาทผมขายเหรียญละ10 บาทนะครับถ้าใครอยู่ในไลฟ์เนี่ยคุณพี่ก้าวเดช30 เหรียญนะครับ30 เหรียญก็300นะครับอันนี้คือราคาซื้อขายจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้อะไรนะครับคือราคาจริงๆเลยนะครับ <laughs> ราคาไม่สูงนะครับเรือหงราคาแพงเล่นกันหลักแสนน่ะ ปีพ.ศ. 2529 นะครับปี 3031 ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวพี่ก้าวเดชทักไลน์ผมมาก็ได้นะครับ ผม ที่เคยจองไว้นะครับทักไลน์ไว้ก็ได้นะครับ ติดต่อยังไงนะครับคุณ TGG นะครับเนี่ยติดต่อทางเนี้ยนะครับ Line @734GSFLF นะครับช่องทางการติดต่อของช่องผมนะครับ ย้ำนะครับรับซื้อเหรียญแบบในคลิปเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อผมก็จะแจ้งตรงๆนะครับว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับ โอเคนะครับอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อทางเพจก็ได้นะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับใครที่ไม่สะดวกติดต่อทางไลน์หรือว่า เล่น Facebook นะครับติดต่อทางเพจก็ได้ผมก็มีข้อมูลอัปเดตนะครับรับซื้อทางเพจเหมือนกันนะครับติดต่อง่ายได้นะครับทางเพจหน้าเพจของผมนะครับ เนี่ยปุ่มส่งข้อความเนี่ยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ที่ปุ่มส่งข้อความนะครับ แล้วก็จะเด้งมาที่เพจผมนะครับข้อความเพจ กดเพิ่มรูปนะครับ เนี่ยกดเพิ่มรูปแล้วก็ ส่งรูปเหรียญมาเลยนะครับ นี่นะครับแล้วผมก็จะแจ้งกลับไปนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับแจ้งราคาให้นะครับอันนี้คือเป็นช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับเพจ Facebook Saranrom Coin Fc นะครับอันนี้ก็ติดต่อได้นะครับในเพจก็มีรายละเอียดอธิบายค่อนข้างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ วิดีโอก็มีคลิปต่างๆอธิบายนะครับ คลิปสั้นก็มีนะครับอันนี้ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่สะดวกรับชมทางเพจนะครับมีคลิปสั้นมีคลิปรีวนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับช่องทางการติดต่อง่ายได้นะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับหรือว่าสะดวกนะครับ สะดวกติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็ มีคำถามสอบถามได้นะครับเป็นไลฟ์สดนะครับผมสามารถอธิบายหรือว่าแนะนำข้อมูลเหรียญได้ตอนนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ ผมก็จะแนะนำเหรียญนะครับแบบที่ผมรับซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย เหรียญที่มีราคา สูงสุดที่ได้มาวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ1บาทปี29ช่อฟ้ายาวนะครับ ราคาสูงสุดในคลิปอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ อาจจะเป็นหลักร้อยแต่ว่าเป็นเหรียญหลักร้อยที่ เราพบเจอได้จริงๆนะครับจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ1ใน4,200,000เหรียญ นะครับ1บาทปี29นะครับจำนวนการผลิต4,200,000เหรียญนะครับใครที่ มีเหรียญผ่านมือเข้ามานะครับ ก็พลิกดูสักนิดนึงนะครับ <coughs> ลองพลิกดูนะครับ ถ้าเป็นปีนี้คือขายได้นะครับ ไม่ขายผมก็ขายที่ไหนเขาก็ซื้อนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ อยากให้มือใหม่เข้าใจเยอะๆนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ <laughs> จะได้ไม่เสียเวลาในการค้นหานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ขายได้จริงๆนะครับ ไม่ว่าช่องไหนเขาก็ซื้อนะครับ แล้วก็ที่พบเจอบ่อยก็เหรียญ5ปี46นะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ300 350นะครับ แต่ว่าพบเจอได้บ่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้มาเดี๋ยวผมก็ขายนะครับ เดี๋ยวผมก็ขายหมดนะครับ มีนักสะสมสั่งกันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็โอเคนะครับ มีคำถามสอบถามได้นะครับ <coughs> พ่อสงเท่าไหร่นะครับ <coughs> พระเครื่องผมไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ <laughs> พระเครื่องผมไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าใครมีพระเครื่องสายจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งรูปมาดูได้นะครับ พระเครื่องนะครับ พระเครื่องสายใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งรูปมาทางไลน์ได้นะครับ ย้ำนะครับ พระเครื่องเกจิอาจารย์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ผมก็เล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> อาจจะเล่นไม่หนักเท่าไหร่ แต่ก็คือก็ถ้าพอซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับ พระเครื่องเน้นพระในพื้นที่นะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครมีรุ่นเก่าๆหรือว่ารุ่นใหม่ๆที่ได้รับความนิยมก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ย้ำนะครับว่าสายจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็โอเคนะครับ LINE แอดติดต่อได้นะครับ ทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ ได้เวลานะครับ คืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะครับ รอบดึกเดี๋ยวดูเนื้อหาก่อนนะครับว่าจะคุยเรื่องอะไรนะครับ ก็จะไลฟ์แต่ละไลฟ์ก็คือต้องเตรียมข้อมูลนะครับ เพราะว่าบางคนบางช่วงบางไลฟ์คือ FC จะเข้ามาฟังซะส่วนใหญ่นะครับ <laughs> ถ้ามีคำถามบ่อยๆ ก็คือผมก็ไม่ต้องเตรียมข้อมูลอะไรมากมายนะครับ ผมก็เข้ามาตอบคำถามอย่างเดียวนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดเหรียญแล้วก็เคลียร์งานอีกสักเล็กน้อยนะครับ ฝากคลิปด้วยนะครับ ฝากคลิปของช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญจริงๆนะครับ คลิปปกติผมก็มีลงอยู่บ่อยๆนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับ นี่นะครับ เป็นช่อง Saranrom Coin Channel นะครับ ปังปังครับขอขอบคุณครับ คุณพี่เฉลียวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ข้อมูลที่มานำเสนอข้อมูลจริงล้วนๆนะครับ <laughs> ให้ข้อมูลแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับลองติดตามลองติดตามลองรับชมดูนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันไลฟ์ต่อไป สวัสดีครับ